The air was filled with smoke and blood.
อากาศนั้นเต็มไปด้วยขี้ เถ้าและคาว เลือด โรม กำลังอ่อนแอ
Rome was weak.
อ่าแล้วนี่ก็เป็นคำโปรยของทุกเผ่าใน Total War Attila นะ โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับอยู่กับผมเดเพนสโตเอ้ยไม่ได้สิ ต้องบอกว่าอยู่ผมยามสกิริตัสนะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกอ่าหลังจากที่ผมทำการ reform channel ตัวเองไปนะ ก็ถือว่าเป็นช่วงใหม่ใน channel ครับ นอกจาก Commander Review ของ Company Hero สองนะครับ ก็จะเป็นการแนะนำอาเผ่าต่างๆใน Total War Attila นะครับอ่าจะอยู่เฉพาะในโหมดแคมเปญนะครับ เราจะไม่ไปยุ่งกับทาง online battle เพราะว่าผมไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้คงจะแนะนำอะไรไม่ได้ ก็สำหรับ part นี้ครับ part แรกของเราเราจะมาดูเกี่ยวกับเผ่าซูเอบินะฮะ โดยตัวซูเอบิเนี่ยจะอยู่ใน culture แบบ The Great Migration นะหรือว่าการย้ายถิ่นฐานครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่ง buff และ debuff ของ culture นี้ก็คือเมื่อเรากดอพยพถิ่นฐานนะหรือว่าเผาบ้านทั้งหมดทิ้ง เราจะได้ค่า growth ให้กับ horse ของเรา สองร้อยห้าสิบ หน่วย แต่จะมี debuff ตรงที่ว่าเราจะใช้เวลาในการเปลี่ยนบ้านหลักนะครับไอตัวเมืองของเราเนี่ยใช้เวลามากขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใช้เงินมากขึ้น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ส่วน buff ประจำเผ่าของซูเอบิครับก็คือ Skilled Migrator หรือจะให้แปลแบบไทยๆเนี่ยก็ผู้อพยพมากฝีมือ เมื่อพลังและจำนวนมันถึงขีดสุด มันจะมีทางเดินไปต่อข้างหน้าเสมอ และนี่ก็คือคำอธิบายของ Skilled Migrator มาต่อที่ความสามารถนะ ความสามารถแรกของ Skilled Migrator นะคือการทำให้สิ่งก่อสร้างใน horse เนี่ยถูกลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่ามีประโยชน์มากในตอนที่เรายังเป็น horse อยู่นะก็คือเดินทางไปเรื่อยๆแล้วก็สร้างของไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแถมราคาถูกลงต้อง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอเค ต่อไปนี่ skill นี้คือทีเด็ดของอ่าซูอีบีของเราเลยครับ มันคือการที่ทำให้กองทัพของเราเนี่ยเมื่อทำการ sack หรือว่า loot เมืองเนี่ยจะทำให้ลด upkeep ของกองทัพนั้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าซึ่งประเด็นคือมันมีผล stack กันครับ ก็อย่างที่เห็นในคลิปนี้เราสามารถทำให้กองทัพของเรานั้นลด upkeep สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้เป็นเวลา สามร้อย turn ถ้าเรากด spam sack ไปเรื่อยๆกับเมืองที่เราตีชนะไปแล้ว และนั่นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ซูเอบิเป็น faction ที่เล่นถือว่าเล่นง่ายในการแคมเปญนะ เพราะว่าด้วย grid ตรงนี้ที่ทำให้เราสามารถลด upkeep สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้เป็นเวลา สามร้อย กว่า turn ถึงจะเป็นทัพอื่นที่แบบว่าเพิ่งสร้างขึ้นมาแล้วก็ไปตีเมืองข้างๆ แล้วก็ทำการ sack spam ไปเรื่อยๆอย่างก็ทำได้เหมือนกันนะถึงเมืองกบฏก็นับนะ ต่อไปนะครับเรามาดู unit เฉพาะตัวของทางซูเอบิกันนะครับ หน่วยแรกนะเป็นหน่วยที่จะออกได้เร็วที่สุดในบรรดา unit เฉพาะตัวทั้งหมดของทางซูเอบินะแต่มีข้อแม้คือเราต้องทำการตั้งถิ่นฐานก่อนนะถึงจะออกได้ หน่วยที่ว่าคืออาซูเอบิ Warrior นะครับหรือว่านักรบแห่งซูเอบิโดยตัวซูเอบิ Warrior นะครับจะจัดเป็น Very Heavy Axe Infantry หรือทหารขวานหนักทำให้มีค่าเจาะเกราะและเกราะที่หนาพอควร และยังมีpassive เป็น Vanguard Deploy ครับ แถมยังมีอาไรเดอร์ทำให้สามารถเผาป้อมเวลาเราล้อมบ้านศัตรูเนี่ยเผาป้อมได้เร็วขึ้น แล้วก็เผาเมืองศัตรูได้ แล้วก็ยังมี Resist to Fatigue ครับทำให้เหนื่อยช้าลง แถมยังสามารถที่จะตั้ง Formation Shield Wall ได้ด้วยนะครับทำให้ไปเสริมแนวหน้าก็ได้ หรือจะรับบทเป็นตัว flank ข้างก็ได้นะ โดยราคาการเกณฑ์อยู่ที่ หกร้อย หน่วยครับ กับ upkeep อีก สองร้อยเก้าสิบห้า และสามารถเกณฑ์ได้จากบ้าน Bone Cleaver นะหรือว่าที่ตัดกระดูก โดยตัว Bone Cleaver ที่พูดถึงเนี่ยจะเป็น Bone Cleaver ที่มาจากเมืองเท่านั้น ใน horse จะไม่สามารถเกณฑ์ได้ Unit ต่อไปเป็นการอัปเกรดจาก Suebi Warrior ครับ นั่นคือ Suebi Champion ก็แปลตรงๆนะครับแชมเปี้ยนของ Suebi จาก Very Heavy Axe Infantry ครับ จะกลายเป็นเพียง Very Heavy Melee Infantry หรือทหารตีประชิดหนัก ซึ่งจะทำให้สูญเสียค่าเจาะเกราะไปครับ แต่ว่าทดแทนมาด้วย Melee Defense ที่สูงขึ้นทำให้ยืนแนวได้ดีกว่าเดิม เราจะเรียกว่าหน่วยนี้ Unbreakable เลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเนื่องด้วยขวัญกำลังใจที่ที่สูงถึง หนึ่งร้อยแปด หน่วย passive ทั้งหมดก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ต่างตรงที่ว่าไม่สามารถตั้ง shield wall ได้แล้ว แต่จะกลายเป็น skill ที่ว่า Fancy แทนก็คือเพิ่ม Melee Attack นะ ส่วนราคาก็ขึ้นเป็น หกร้อยห้าสิบ หน่วยกับ Upkeep อีก สามร้อยยี่สิบห้า สามารถสร้างได้จาก Bone Cleaver ที่เดิมครับ ก็เหมือนเดิมก็ต้องสร้างจากในเมือง แล้วก็ต้องผ่าน tech อ่า Military tier สองสายล่างสุดนะ Unit ต่อไปนะครับ Noble Suebi Swordsman หรือพลดาบชนชั้นสูงของ Suebi ซึ่งเป็นการอัปเกรดมาจาก Noble Germanic Swordsman เป็น unit ที่ทุกเผ่าที่เป็น Germanic จะมีใช้กันหมดนะ ซึ่งตัว Noble Swordsman เนี่ยจะเป็น unit ที่ยืนแนวได้ดีกว่าแชมเปี้ยน เนื่องด้วยค่า Melee Defense ที่สูงกว่า แล้วก็ยังมีเลือดที่เยอะกว่า สามารถตั้ง Shield Wall แล้วก็มี skill Fancy นะ แถมทั้งยังมีอาวุธขว้านก่อนที่จะชาร์จใส่ศัตรูหรือว่าก่อนที่ศัตรูจะชาร์จเข้ามานะครับ เป็นขวานเล็กนะครับ ซึ่งขวานเนี่ยมีค่าเจาะเกราะที่สูง ถ้าทหารโดนก็แทบปางตายครับก่อนที่จะชาร์จเข้ามาหรือว่าก่อนที่เราจะชาร์จใส่ passive ที่มีจะเป็น Discipline นะครับทำให้เวลาแม่ทัพตายเนี่ยตัว Noble Swordsman จะไม่โดน debuff มาก แล้วก็จะมี Encourage นะเป็นการให้ขวัญกำลังใจ unit ที่อยู่รอบๆนะครับสามหน่วย เรื่องราคาการเกณฑ์ก็ถือว่าแพงพอควรครับกับราคา หนึ่งพันห้าสิบ หน่วยกับ upkeep อีก หกร้อยห้าสิบ สามารถเกณฑ์ได้จากสิ่งก่อสร้างที่ต่อมาจากอา Meeting Hall นะจะต้องผ่าน Tech Military Tier สี่สายล่างสายนี้ก่อนนะถึงจะสามารถที่จะ reform จาก Noble Germanic Swordsman ให้กลายเป็น Noble Suebi Swordsman ได้ ต่อไปนะครับ Suebi Oath Taker นะครับหรือว่าผู้รับคำสาบานแห่ง Suebi เป็น unit ที่ reform ต่อมาจาก Germanic Spearmaster โดยตัว Suebi Oath Taker ครับจะมีขวัญกำลังใจกับเลือดมากกว่า Spearmaster นะแต่ว่าจะมี Melee Attack ต่ำกว่า Spearmaster แล้วก็ตัว Oath Taker นะครับก็จะมี Javelin เอาไว้ขว้างใส่ศัตรูที่กำลังจะชาร์จเรา หรือว่าขว้างตอนเรากำลังชาร์จใส่ศัตรู ส่วนเรื่อง passive ที่มีก็จะมีเพียงแค่ Expert Charge Defense ที่ทำให้ใครก็ตามที่ชาร์จใส่หน้า Suebi Oath Taker เนี่ยจะโดน damage สวนไป ส่วน skill กดใช้ก็จะมีการสั่งใช้การตั้ง Formation Spear Wall ส่วนอีก skill หนึ่งครับคือ Head Hunt ทำให้ตัว Oath Taker เนี่ย Unbreakable จะสู้จนตัวตายจะไม่ถอยจนกว่าเวลาของ skill นี้จะหมด โดยราคาของ Suebi Oath Taker นะครับจะอยู่ที่ แปดร้อย หน่วยกับ Upkeep สี่ร้อยเก้าสิบห้า เรื่องการเกณฑ์ก็สามารถเกณฑ์ได้ตามหัวเมืองทั่วไปต่างๆครับ เมืองเล็กเมืองใหญ่เกณฑ์ได้หมด แต่ต้องผ่าน Tech Military สายกลาง tier สี่ตรงนี้ไปก่อนนะถึงจะสามารถออกเป็น Oath Taker Unit ต่อไปเป็นทหารม้านะครับ Royal Suebi Cavalry หรือก็คือทหารม้ารักษาพระองค์นั่นเอง โดยตัว Royal Cavalry เนี่ยจะเป็นทหาร Heavy Shock Cavalry เป็นทหารม้าชาร์จเกราะหนักนะ skill ที่กดใช้ได้จะมีอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกเป็นการตั้ง formation แบบลิ่มนะ ก็คือจะตั้งเป็นหัวแหลมๆแล้วก็พุ่งชนศัตรู โดย formation นี้จะทำให้เพิ่มค่าชาร์จโบนัส แล้วก็เวลาชาร์จจะเร็วขึ้น แต่ว่าเวลาเดินปกติเนี่ยจะช้าลง แล้วก็โดนธนูยิงง่ายขึ้น ต่อไปก็แฟนซีครับซึ่งผมไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาจะเขาใส่มาทำไม เพราะว่าเนื่องจากทหารม้า Shock Cavalry เนี่ย melee attack กับ defense อ่ะมันต่ำอยู่แล้ว จะเน้นไปการชนแล้วถอย ชนแล้วถอยซะมากกว่า ยืนสู้อ่ะมันไม่ค่อยมีสิทธิชนะหรอก ก็ใส่มาเพื่อเพิ่มมา Melee Attack นะอันนี้ เพิ่มมานิดนึง ส่วน Passive ก็มี อ่า Discipline กับ อ่า Encourage นะครับสองอย่าง ส่วนราคาการเกณฑ์ของ Royal Cavalry เนี่ยอยู่ที่ แปดร้อย หน่วยกับ Upkeep สี่ร้อยแปดสิบห้า หน่วย สามารถเกณฑ์ได้จาก Mess Hall นะครับ ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ขั้นต่อมาของ Travel ด้วยการอัพ Tech Civic Tier สามครับ ต่อไป unit สุดท้ายนะครับเป็น unit ของแม่ทัพนะ Suebi Noble เป็น unit ที่อัพขั้นมาจาก Germanic Noble นะครับก็คือว่าทหารแม่ทัพของเราเนี่ยจะต้องเดินเท้าจนกว่าจะถึง tech นี้นะครับเป็น tech แทบจะเรียกว่า tech tech สุดท้ายของทางฝั่ง Military เลยก็ว่าได้ โดยตัว Suebi Noble เนี่ยจะเป็น Medium Melee Cavalry นะ skill ที่กดใช้งานได้ก็จะมีอยู่ สอง อย่างครับอย่างแรกคือ Diamond Formation นะครับคือการตั้ง Formation Diamond ขึ้นมา Formation นี้จะเพิ่มค่า Melee Defense แล้วก็ค่า Shield Defense จากพวกการต่อสู้ แต่ว่าจะทำให้การโดนยิงธนูเนี่ยจะโดนง่ายขึ้น อีกอันนึงคือ Fancy นะเป็นการเพิ่ม Melee Attack ส่วน Passive ก็มี สอง อันนะเป็นของคู่กันอ่าอันแรกคือ Scare นะครับทำให้ unit ศัตรูที่อยู่รอบๆเนี่ยจะโดนลด Moral แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Immune to Fear นะครับก็คือจะไม่กลัว unit ที่มี Scare ด้วยกันเอง ส่วนอ่าจริงๆจะมีอันแต่ว่ามะมันเป็นของแม่ทัพคือ Encourage นะครับอยู่ใกล้ก็ได้ Moral เพิ่ม แล้วก็ตัว Suebi Noble Cavalry เองก็จะมี Javelin ครับเอาไว้โยนใส่ม้าศัตรูหรือว่าทหารศัตรูก่อนที่จะทำการชาร์จใส่ ตอนที่เกมแม่ทัพขึ้นมาก็จะเสียเงิน แปดร้อยห้าสิบ หน่วยครับ เพื่อเป็นการเรียกหน่วยนี้ขึ้นมา แล้วก็เสีย upkeep อีก สี่ร้อยยี่สิบห้า หน่วยสำหรับทหารม้าหน่วยนี้ แล้วก็ tech ที่จะสามารถเปลี่ยนจาก Germanic Noble ให้กลายเป็น Suebi Noble Cavalry ได้ก็คือ tech นี้ครับ ก็คือ tech tier สี่สายกลางของ Military ก็หมดแล้วครับกับ unit ประจำเผ่าของ Suebi นะ ต่อไปก็จะเป็นในแคมเปญ map เกิดมาจะเป็นยังไงอะไรเล็กน้อยตอน turn แรกๆนะครับ โอเคเรามาดูกัน ก็โดยจุดเกิดครับก็อยู่ใจกลางกอลเลย แล้วก็จะมีแค่ horse horse เดียวนะครับ แต่เห็นเกิดใจกลางกอลเราก็ไม่ได้เป็นเป็น war กับโรมนะครับ แค่ว่าเดินผ่านทางมาเฉยๆแต่โรมก็ไม่ใช่ไม่ค่อยชอบขี้หน้าหรอก แต่เรายังพอมีเวลาอยู่นะที่ก่อนที่โรมจะ declare war ใส่เราก็สักพักนั่นอย่างว่าโรมเนี่ยปัญหารอบด้านโรมจะยังไม่ declare war ใส่เราตอนนี้ ต่อไปเรามาดูผังครอบครัวครับโดยทางซุยบีเนี่ยผังครอบครัวเราจะมีลูกชาย สอง คน แล้วก็มีลูกสาว หนึ่ง คน ส่วน power ก็อยู่ในระดับ R respectable นะครับคือคนในสภายังยังคงเคารพเราอยู่ แล้วก็ตัวกษัตริย์เราก็ไม่ได้มี talent อะไรพิเศษนะปกติทั่วไป ส่วนการทูตก็ตามที่บอกครับคือโรมเกลียดขี้หน้าเรา แต่ว่าเราจะมีพันธมิตรเป็นอารามันนิกนะ แต่ก็เป็นพันธมิตรที่หวังพึ่งอะไรไม่ค่อยได้ครับเนื่องจากว่าจะตายใน turn แรกๆเพราะว่าโดนวันเดลตีอ่าก็คงหมดแค่นี้สำหรับการพูดถึงเผ่าซุยบีในแกนแคมเปญนะ แต่ก่อนจากกันไปครับเราจะมาพูดถึงซุยบีในประวัติศาสตร์ก่อนซุยบีก็คือชนเผ่าเยอรมันนิกครับที่มาจากทางแม่น้ำเอลเบิลนะ ซึ่งถ้าใครเคยเล่น Total War Rome สองเนี่ยมันจะมีเผ่า Germanic tribe ที่เป็นที่มีชื่อว่าซุยบีครับซึ่งมันคือ Germanic tribe ตัวเดียวให้เราเล่นนะก็นั่นแหละคือเผ่าเดียวกับที่ซุยบีในอันเดร่านี่แหละแต่ในภายหลังเนี่ย มีการแยกตัวกันไปแล้วก็ตั้งเป็นชนเผ่าตัวเองนะครับอย่างเช่นอารามานิกเนี่ยก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของทางซุยบีมาก่อนรวมถึงรอมบาร์ดแมคแมคคาโมนิที่เป็น faction เล็กๆครับควอนดิเฮอร์มันดูริสพวกนี้ก็นั่นแหละเป็นซุยเป็นหนึ่งเดียวกับซุยบีมาก่อนครับแต่ว่ามีการกระจายตัวกันไปคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับแล้วก็ถ้าใครจะให้ทำ faction ไหนก็บอกมาได้ครับส่วน company ก็ อ่าเดี๋ยวถ้ามันอัปเดตแล้วผมจะทำเขาเรียกว่าอะไรทำโพสต์ไว้กันว่าจะให้ทำ commander ตัวไหนก่อน เจอกัน part หน้าครับแล้วก็แล้วก่อยเด้อ bye